วันนี้นะคะ มีคนมาเยี่ยมเรานะคะ คนคนนั้นคือใครเอ่ย เดี๋ยวป้าเพรชชี่จะพาไปดูนะคะ และนี่นะคะ ตอนนี้ช่างของเราก็คือเพื่อนป้าเพรชชี่นะคะกำลังปูกระเบื้องตรงจุดนั้นให้เรานะคะ จุดนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูซิใครเอ่ยที่มาเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะ คนที่มาหาวันนี้นะคะ ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ แฟนๆทางบ้านรู้จักดีนะคะ คือน้องแทนนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เพื่อนน้องแทนนะคะ ก็คือน้องหมวยนะคะ น้องหมวยกับน้องแทน คือแก๊งเขานี่หน้าตาดีกันทุกคนนะคะ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะน้องหมวยนะคะ คือเป็นพยาบาลค่ะ เพราะว่า
พยาบาล
สวยทั้งหน้าสวยทั้งใจนะคะ น้องหมวยนี่แบบว่าแม่ป้าเพชซี่
ประจำอยู่ที่ไหนแจ้งนี้
นี่ชอบมากเลยค่ะ ก็สมแล้วนะคะเขาสวยทั้งหน้าสวยทั้งใจจริงๆ
อยู่แผนกจิตเวช หมอหมวย
<laughs> ส่วนน้องแทนจะชอบแซวเพื่อนนะคะ ว่าหมอหมวยนะคะ อยู่แผนกจิตเวชนะคะ
คนไข้จิตเวชชอบ
ส่วนน้องทับทิมนะคะ ก็ไปวันเกิดเพื่อน ไปวันเกิดเพื่อนแล้วนะคะ ก็อันนี้เข้ามานะคะ มาเยี่ยมมาดูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องที่ลุงเลือกนะคะ น้องแทนก็เลยแวะมาดูนะคะ พอดีนางคิดถึงยายค่ะ ก็เลยมาเยี่ยมนะคะ ส่วน นี่นะคะเขาก็มีเมนูนี่นะคะ น้องแทนซื้อมาฝากยาย อันนี้กั้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ โอ้ทั้งกั้งทั้งกุ้งเลยนะคะอุ้ยไม่เคยกินกุ้งย่างเอ้ยไม่เคยกินกั้งอ่ะ เนื้อเหมือนกุ้งไหม
คล้ายๆครับ
เหรอ
แต่ไม่ค่อยมีเนื้อเหมือนกุ้ง
อ๋อเขาบอกไม่ค่อยมีเนื้อเหมือนกุ้งนะคะอันนี้คือกุ้งส่วนอันนี้คือกั้งอุ้ยป้าเพชรซี่ไม่เคยกินกั้งเลยนะคะ เดี๋ยวต้องลองแล้วค่ะว่ากั้งเป็นยังไงนะคะ กุ้งเนี่ยเรากินบ่อยแต่อันนี้ไม่เคยกินกั้งย่างเลยนะคะไม่เคยเลย นี่ค่ะที่เขาย่างกันอยู่นะคะ นี่ค่ะยังย่างอยู่
โอ้ยแหลบลิ้นยิ้มใช่กัน
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะเดี๋ยวจะไปให้ลุงคิดด้วยชิมเดี๋ยวไปชิมกับลุงคิด เดี๋ยวจะเอาไปชิมกับลุงคิดนะคะระหว่างกุ้งกับกั้งลุงคิดชอบอะไรนะคะ
ไปมัน
สบายแล้วเนาะปูกระเบื้องแล้วล่ะโล่งระบาด ยังแต่เอาหลอดไอ้แลดเก็บรายละเอียด อันนี้บ่ต้องเอาออกบ่น่ะ หรือบ่เห็นมันเรียบไปเลยหรือจังไดหรือเอาไว้อดโปดจังซี่บ่ หรือจังได
แล้วแต่หมอเนี่ย มันกินกันแล้วบ่เด้
มันกินแล้วบ่
นั่นดิ มันก็กินกับปูนไป
บ่
เป็นศิลป์แน่
โอ้ยมองนางนั่งมองไม่มาเพราะมันว่าอาจารย์
เอ้ยเจียวแกงสะพือหาผู้เดียว ของไหนเป็นของก็ยังมาเป็นนางอยู่
โอ่งก็ยังนอนอยู่โอ่ง
มันเป็นศิลป์นะ
เขามีแต่พระนอนอันนี้โองนอน
กิ่งบ่ได้ว่าซามันบ่แห้งบ่ มันก็สิว่าประมาณนั้นเด้อเด้อ
นอนไว้ที่ นอนไว้โอ่ง
ว่าแล้วมันหายใจบ่ห่านหาแซวแซว มันกิ่งโอ่งไปบ่ได้นั่นได้แค่นั้น
อย่าย่างโดนกระเบื้องป่ากันเด้อสู เล็กน้อย ให้มันเซ็ตโตกันเด้อเพิ่นเฮ็ดให้ดีๆแล้วนั่น
ยาเนี่ยนะ ใส่ได้ ใส่ได้ มันเป็นตัวนี้แขนมัน เอานั้น ใส่ใส่เพียงยาแนวมันแบบ
ด้วย ล่างได้ไหม โอ้ยอยาวไก่มาแม่ มัน สั่นน่ะมันตกใจ มันบ่เห็นหน้า
เปล่าลง ถ่ายเอาเรื่องถ่ายเอาเรื่องตอน นั้น เขาไม่ได้แสดงเนี่ยเขาไม่ได้แนมกล้องเนี่ย เล่นตามสเต็ปเลย เอ้า บาดนี้หมูกันนั่งนั่นละมั่งนี่ล่ะ
ฉลองกระเบื้องใหม่กันนะคะ ช่างของเรานะคะ นี่ค่ะ ฝีมือนะคะ ระดับเซียนเนี่ยค่ะ
นี่ละ ผู้สาวเขามักท่านี่ล่ะ
เราล่ำงาม
ปลาดุกไหลเหี่ยว
บรรลุเลยยาว
กระถิน จัด ปึ๊บ
เลี้ยงปลาดุกจังไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาดูกันเนี่ยเนี่ย
ถ้าปลาดุกนะคะถ้าปลาดุกสะบัดนะ
ได้แล้วได้แล้วพ่อบ่า
โอเค
พ่อพ่อพ่อทำนี่พ่อแล้ว
โอเค ตอนนี้นะคะ ช่างของเราก็กำลังทำความสะอาด ไอ้ ยาแนวนะคะยาแนว ทำความสะอาดยาแนว คือเก็บงานนะคะ นี่ค่ะยาแนวออกสีอย่างนี้เลยนะคะ ต้องเช็ด หลอดไฟหลอดไฟก็จะติดตรงนี้หนึ่งหลอด
ข้างนอก
หนึ่งหลอดแล้วก็ข้างในหนึ่งหลอดแค่นั้นแหละเพราะตรงนี้คือมันจำเป็นเพราะว่าบางทีพี่ไม่อยากจะเปิดตรงนั้นบางทีมาเปิดตรงนี้สลับกันกลัวมันขาดไง ก็เนี่ยก็แค่ใกล้ๆกันก็เดินสายตรงมาหากันเลย ง่ายๆนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาสวิกมันมีแบบสองสวิกแล้วพี่ซื้อมาใหม่ไอ้สวิกอันเก่าอ่ะมันสวิกเดียว อากาศเย็นๆมันต้องกินจั่งซี้เนาะ